ผู้หนึ่งก็ใส่มนต์ พวกหนึ่งก็ผู้หนึ่งก็ใส่มนต์กันทิพย์มนต์ขัง
ครับ
สวด ผู้หนึ่งก็ไปสวดพระทิมาพระพระทิมา สวดพระพุทธคุณธรรมคุณ ร้อยแปดอยู่สวดนั้น อิติปิโสร้อยแปดไม่เห็น
ครับ
สวดไปเห็นมันสวดไปให้มันจบจบจบไปเขาแล้วเขาก็แล้ว ของเขาแล้วขังควมขังมันบ่มี มันบ่มีมนต์ มันบ่มีมนต์อะไร
ความขลังเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่
ฮะ ฮะ
เฮ็ดจั่งใดมันคือมันคือใช้ได้ผลน่ะนะ
ตักมาแล้วว่าจะหูน้ำมันก็จมไปตามภาษาไป จมไปตามหนังเสียนหนังสือไป รับหูรับตาว่าไปเรื่อยๆ
เขาคือเฮ็ดบ่ได้พ่อใหญ่คือเฮ็ดได้ผู้เดียวแบบนี้นะ
โอ้มันก็คนละคนเนาะ มันไผกัน ที่ได้ม้วนมานำกันด้วยในป้องเดียวกันโดนเบิดทุกวิชา ก็ได้คนละม้วน
ครับ
ม้วนขอเดียวกันมีตัวแรกตัวตัวแก่ออกของเขา ตัวปลดออกของเขา ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ให้หมดก็บ่หมด
เออให้บ่หมด
ฮะ
บ่บอกหมด
เออเพิ่นบ่บอกเบิดบอกอยู่แต่มันบ่บอกเบิด
ครับ
ความไว้
แบบเพิ่นเสกนี่เพิ่นก็บ่เสกให้หมด
บ่
เพิ่นก็คว่ำไว้คือกัน
เพิ่นก็ความไว้
อืม
แต่ผู้ขานี่สวดให้หมด ไฟมันบ่ได้หวังว่าหยังบ่ได้หวังหยังหวังว่าแต่ ขอให้แต่มันดี
ครับ
สวดให้มันดีบ่เขาบ่ได้สวดให้มันขลังไหน
ครับ
คิดว่าเต็มที่เจ้าของในว่า เฮ็ดให้ดีมันก็ดีแล้วนะ
พ่อแล้วพ่อใหญ่ขึมน่ะ เห็น อิหยังในตัวหลวงตาว่าดีคือจั่งต้องขนมาให้
ฮะ
พ่อใหญ่ขึมน่ะเห็นอิหยังในตัวหลวงตาคือจั่งว่าดีแท้คือจั่งขนมาให้พ่อใหญ่
โอ้ยมันได้หัวน้ำหัวมัน มันก็บอกไปสละ
พ่อใหญ่ขึมนี่ชี้ขุมทรัพย์ไว้แล้วเนาะหลวงตา
ฮะ
พ่อใหญ่ขึมนี่ชี้ขุมทรัพย์ไว้แล้วว่าต้องมาหาผู้นี้
บ่ฮู้เรื่องตัวนี้ ไผสิฮู้ ผมว่ากันมีแต่เมื่อบวชเฮาบ่แล้วได้ ว่าตั้งแต่ให้แต่โตได้แล้วเฮาสิมาหามาซอย เฮาเดี๋ยวนี้ตายไปเอาหยังมาซอยจ้อย
เดี๋ยวต่อย
หายจ้อย ทิมเท่านั้นวะ
สาธุครับหลวงตา